มีหลายๆคนทักมาว่า อาจารย์สอนวิธีการแก้แนวความคิดแน่เพราะว่าคิดลบหลายว่าซั่นเนาะมื้อนี้เอิ้นว่า Seng da เป็นคนหนึ่งที่เอิ้นว่าคิดลบมาทั้งชีวิตเลยเนาะเมื่อเจออุปสรรคและปัญหาแล้วไปต่อบ่ได้หรือเอิ้นว่าเจอคอมเมนต์ลบๆเจอสารพัดเนาะเจอปัญหาตัวอย่างว่า Seng da ปลูกผักจังซี่ไปเจอเอิ้นว่าแมงไม้มาทำลายเฮาเพียมาทำลายบ่จังซี่รู้สึกท้อเนาะแต่ปัจจุบันพอแต่ Seng da มาอ่านปึ้มสมองเงินล้านเนาะมันมีขบวนการเฮ็ดเวียกของสมองแบบนี้เนาะเอิ้นว่าขบวนการเฮ็ดเวียกของสมองเฮามันจะเป็นแบบนี้ความคิดนี่เนาะขบวนการเฮ็ดเวียกของสมองความคิดพาให้เกิดความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึกพาให้เกิดการกระทำการกระทำหรือว่าลงมือเฮ็ดเนาะการกระทำเท่ากับผลได้รับฉะนั้นถ้าเฮาคิดบวกความรู้สึกจะออกมาเป็นบวกการกระทำจะออกมาเป็นบวกผลได้รับจะออกมาเป็นบวกถ้าเฮาคิดลบความรู้สึกออกมาลบการกระทำลบผลได้รับลบนี่คือคนธรรมดาคือเฮาบ่เคยรู้เนาะฉะนั้นเฮาต้องรู้ทันความคิดตัวเองเนาะความคิดตัวอย่าง Seng da เคยปลูกผักเนาะมักถั่วนี่มันเป็นเพียเป็นเพียเนาะหรือว่าเป็นโรคอ่าโรคต่างๆ Seng da คิดว่าคิดแบบนี้มันยากความรู้สึกมันก็ว่ายากการกระทำออกมายากสุดท้ายมาคันว่ามันบอกว่ายากแล้วบ่เฮ็ดเศร้านี่คือมันออกมาแบบนี้คันเศร้าแล้วผลลัพธ์เป็นศูนย์อันนี้คือกระบวนการเฮ็ดเวียกของสมองเนาะฉะนั้นถ้าเฮาเฮาต้องฮู้ฮู้ทันตัวเองเนาะเฮาต้องฮู้ทันตัวเองเดี๋ยวนี้นี่บ่ต้องเบิ่งคนอื่นดอกเฮาเบิ่งตัวเฮาเองเนาะเฮาคิดหยังอยู่แต่ละมื้อเฮาไปเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่เนาะเฮาคิดว่ามันยาก เฮาเฮ็ดบ่ได้ อารมณ์มันจะบอกเลยเนาะความรู้สึกเนาะเวลาเฮาเศร้าฉะนั้นต้องซ้อมตัวเอง ถ้าเฮาปล่อยว่า มันยากปึ๊บเนาะความคิดของเฮาบอกว่ามันยาก มันจะแผ่อำนาจมาสู่โตของเฮา คันจะบ่ฟ้าวเปลี่ยนความคิดแบบนั้นปึ๊บ เจ้าไปบ่รอด เจ้าไปบ่รอดแน่นอน ถ้าความคิดลบมันแผ่อำนาจแล้วปึ๊บ มันมีขนาดใหญ่เนาะสมมติว่าความคิดบวก ประมาณนี้แต่ลบประมาณนี้ มันจะแพ้ บอกง่ายๆตัวใดใหญ่ตัวนั้นชนะมอใดใหญ่ตัวนั้นชนะเนาะ จะเป็นแบบนี้ปึ๊บ หมอนั้นจะชนะ อารมณ์ความรู้สึกเฮานี่แหละ เฮ็ดให้เฮาบ่ประสบความสำเร็จเวลาคนเฮานี่เด้อ เอิ้นว่าเห็นภาพ เสียง สองอย่างนี่แหละกระทบใส่คนเฮาภาพกับเสียงตาที่เฮาแนมเบิ่งนี่แหละกับเสียงที่เฮาได้ยินนี่แหละ มันจะมากระทบใส่สมองของเฮา เฮ็ดให้สมองเฮาคิดออกมา แปลออกมาสมองเป็นตัวแปล แปลสิ่งที่เฮาเห็นแปลสิ่งที่เฮาได้ยิน ว่าได้ยินหยังเห็นภาพหยังเนาะหมอนี่จะส่งออกมาเป็นความรู้สึกผ่านอารมณ์รู้สึกทั่วร่างกายเฮา เนาะมันทั่วร่างกายเฮามันเอาไปแผ่อำนาจเออมันเป็นพลังงานบางอย่างเนาะที่เฮาแนมบ่เห็นมันเป็นคือพลังงานของกระแสไฟฟ้าแต่เฮาแนมบ่เห็นแต่เวลาเฮาต่อไฟฟ้าใส่ดอกไฟดอกไฟก็จะหุงเสียบใส่หม้อแดงหม้อแดงก็จะ แผ่ความร้อนออกมามันเป็นแบบเดียวกันความคิดคนเฮานี่ มันเป็นสิ่งที่บ่มีตัวตน แต่มันมีอำนาจที่สุดแบบกระแสไฟฟ้าแบบเดียวกัน ถ้าเฮาปล่อยความคิดลบแผ่อำนาจโตเฮาเลยปึ๊บไปบ่รอดคนไปบ่รอด ไปบ่รอดเลยฉะนั้น Seng da ปัจจุบันนี้ Seng da ตัวนี้ ต้องฮู้ทันตัวเองตลอดเวลาเพื่อเฮ็ดให้มันออกมา เป็นบวก ผลลัพธ์เป็นบวกเพราะว่าความคิดพาให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกพาให้เกิดการกระทำการกระทำเป็นบวกมันก็ออกมาเป็นบวกเนาะนี่คือขบวนการ ของสมอง เฮ็ดเวียกของ ระบบสมองของเฮาฉะนั้นหน้าที่เฮาคือเอิ้นว่าถ้าเฮาคิด เป็นคนคิดลบหลายเนาะถ้าเฮาคิดลบหลาย เขาบอกว่าให้ ตั้ง โปรแกรมใหม่ นี่ โปรแกรมใหม่แบบเดียวกับคอมพิวเตอร์เนาะเพราะเฮาถือปลูกฝังมาแต่พ่อแต่แม่ว่า หลายคนอาจสิเคยเห็นเคยได้ยินพ่อแม่เฮาสอนเนาะ เงินคำเป็นของนอกกายบ่จังซี่บ่ต้อง ไปหามันหลายดอกเนาะเรียนจบมาไปเฮ็ดเวียกประจำไปเพื่อเป็นเจ้าเป็นนาย ทุกคนเคยได้ยินแบบนี้เนาะ สารพัดพ่อแม่เฮาปลูกฝังหมู่กองสองสันเฮาคลิปวิดีโอที่เฮาเบิ่งผ่านมา ถ้าคนใดเบิ่งคลิปลบมันก็จะ เก็บไว้เป็นลบ ถ้าผู้ใดพ่อแม่พาเว้าลบมันจะลบอยู่นี่พ่อแม่เฮา มีปัญหากันบ่ในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องเงินมันจะก็มาฝังไว้อยู่ในนี้สมองเงินล้านเขาบอกแบบนี้คันจะบ่ถอนมันออกมาตั้งโปรแกรมใหม่ เจ้าจะบ่มีวันสำเร็จเจ้าจะเฮ็ดอิหยังก็บ่สำเร็จปัจจุบันนี้ Seng da กำลังถอนมันได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จังมีแนวคิดแบบนี้คือ Seng da เอาลงมาใน TikTok YouTube Facebook Seng da แก้ตัวนี้เนาะขบวนการเฮ็ดเวียกเจอตัวนี้เนาะความคิดความรู้สึกการกระทำผลลัพธ์ นี่คือขบวนการเฮ็ดเวียกของสมองของเฮา วิธีคิดของเฮา